ประสาประสาน เรื่องดีๆของคนดีๆโดยประสารมฤคพิทักษ์
ดีค่ะพี่ประสานค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณชลินาคุณวัชมนครับสวัสดีครับ
แหมได้เจอคนดีๆวันศุกร์วันดีๆ
<laughs> แต่ว่า
ก่อนที่วันพรุ่งนี้ชุมนุม <laughs> ได้เจอคนดี
แต่แต่มีประเด็นนะแต่ว่ามีประเด็นนะดังมากเลยนะพี่ประสาร
เอ่อ
ๆยังไง
ว่าไงนะครับ
พี่ประสารมีมีมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้
ข่าวข่าวอะไร
ข่าวอะไรคะ
<laughs> มีมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ อ่ะให้เจ้าตัวพูดดีกว่า
อะไรอ่ะ
ข่าวอะไร
ไม
ข่าววัน
ข่าวอะไร
ซาร่าเหรอ
เกิดไง
อ๋อวันเกิดอ๋ออ๋อ
อ๋
ค่ะ
เออจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยเกิดวันที่สิบสี่กันยานะ
อ
ค่ะ
เอ่อครบสี่รอบ
โอ้
สี่
เออไม่ใช่
ครบสี่รอบ
รอบ
หกรอบหกรอบหกรอบ
สี่รอบ
ตกใจนึกว่าสี่รอบ
ยังหลงว่าเป็นสี่รอบอยู่
สี่รอบนี่ดิฉันค่ะ
<laughs> แต่ฟังดูเสียงนี่เหมือนสามรอบ
หกรอบนี่ก็แปลว่าเจ็ดสิบสองปี
เจ็ดสิบ
อืม
แปลว่าเจ็ดสิบสองปี
สอง ดิฉันสี่รอบอืม
ค่ะ
ทีนี้วัน เอ่อเพื่อนๆเนี่ยเขา พยายามที่จะคะยั้นคะยอจัดให้ผมตั้งแต่ผมอายุหกสิบนะครับแล้วผมก็ผัดผ่อนเรื่อยมาไม่อยากจัดแล้วเราไม่เคยจัดงานให้
ค่ะ
ให้ตัวเอง
อ
ทีนี้เพื่อนื
อืม
ม
เขาบอกว่าไม่ได้หรอก พี่ประสานทำงานอะไรอะไรมาเยอะแยะเนี่ยขอจัดให้เขาควักกระเป๋าเองเขาจ่ายตังค์เองเราไม่ต้องออกตังค์สักแดงเดียวว่างั้นเถอะ
ดีจังน่ารักค่ะ
แล้วก็เห็นสบโอกาสก็เลยยอม
ค่ะ
ในพอยอมแล้วก็ทำยังไงดีถึงจะ มีเพื่อนมิตรมาก็ใครเชิญใครได้ก็เชิญกันมา
ค่ะ
แล้วแล้วที่เป็นข่าวแล้วค่อนข้างจะอึกทึกครึกโครมคือจตุพรพรหมพันธ์
อา
มาร่วมงานด้วย
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เขาเขา
ค่ะพี่ตู่
เขามาร่วมงานตอนตอนสองทุ่มกว่าเพราะเขาไปต่างจังหวัดที่จริงเชิญเขาร่วมตั้งแต่ตอนแรก
อื
งานเราเริ่มตั้งแต่ห้าโมงครึ่งเย็นนะ
ม ค่ะ
แล้วก็คุณจตุพรเขากลับจากต่างจังหวัดเขาก็ตรงดิ่งไปไปร่วมงานตามคำเชิญของผมนี่แหละนะ
ค่ะ
ก็ก็เชิญเข้าไป ทีนี้คนที่ไปร่วมงานก็
โอ้มีเยอะเนี่ย
ถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมี คุณอนันต์ปัญญารชุนอาจารย์สุลักษณ์ศิวรักษ์อาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีดรโคธมอาริยา
อืม
นะครับแล้วก็อีกหลายคนด้วยกันนะครับถ้าเป็นคนรุ่น
ค่ะ
อ่อนเยาว์ลงมาหน่อยก็มีอาจารย์พิภพธงชัยมี สุริยสัยกตศิรามี คนอื่นๆอีกหลายคนด้วยกันแล้วก็ถ้าเป็นเป็นรุ่นเยาว์ก็จะมีเนี่ยรุ่นของดรสุริยสัยกตศิลา
ค่ะ
นอกนั้นก็มีเพื่อนมิตรในแวดวงต่างๆบางคนเป็น
ค่ะ
บางคนก็ร่วมงานเคลื่อนไหวสิบสี่ตุลากันมาบางคนก็เป็นอาจารย์ในจุฬาบางคนเป็น คนที่ เป็นลูกค้านะ
อืม
อืม
ลูกค้าด้านฝึกอบรมของผม
ค่ะ
ก็รวมแล้ววันนั้นคนประมาณสักร้อยยี่สิบคน
อืม
อ
อื
ร้
ืม
ม
อยยี่สิบคน
ค่ะ
ตอนตอนผมตอนผมขึ้นปราศัยหลังจากที่คุณนันนันปัญญาชุนอาจารย์ธีริยุทธบุญมีอาจารย์สุลักษณ์ศิวรักษ์พูดเนี่ยผมก็บอกว่าทุกคนล้วนแต่เป็น เป็นปิยมิตรของผม
ค่ะ
ค่ะ
คำว่าปิยมิตรหมายความว่ามีบทบาทนะฮะที่จะกล่อมเกลาวิถีชีวิตของผมให้อยู่ในสัมมาปฏิบัติคือไม่ได้บอกว่าดีเลิศอะไรแต่ว่า เอ่อมันเป็นเรื่องแปลกที่ผมพบว่าคนในพลเมืองโลกมีประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย ล้านคน นะฮะพลเมืองไทยก็หกสิบห้าล้านคนแต่ว่า ผมมีเพื่อนที่เป็นมิตรเป็นปิยมิตรเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนที่มาร่วมงานเนี่ย
ค่ะ
ผมก็บอกว่าเนี่ยเป็นธรรมะจัดสรรและเป็นการเป็นเรื่องของการถูกที่ถูกเวลาที่มามาพบกันมาบรรจบกันแล้วก็เราก็ได้อาศัย เพื่อนมิตรทั้งหลายนี่แหละที่ที่กล่อมเกลาคอยเตือนสติเรารวมทั้งคนที่เป็นภรรยาด้วย
ค่ะ
ภรรยานี่เขาคอยคอย
อืมแหมนี่สำคัญ
ถือหางเสือ
ลมใต้ปีก อา
คือเนี่ยถือหางเสือผมถ้าผมขับเรือติดเครื่อง ภรรยาผมก็เป็นคนถือหางเสือ
อ
อื
ื
แต่ว่า
ม
ม
เพื่อนผมเขาแซวว่างี้เขาบอก คุณน่ะเป็นทั้งช้างเท้าหน้าช้างเท้าหลังแต่เมียคุณเป็นควานช้างเขาว่างั้นนะ
อ๋อ ใหญ่สุดเลย
<laughs>
ใหญ่กว่าช้างนะคะอันนั้นน่ะ
เออ เออ
เนี่ยค่ะ
นั่นน่ะ
อืม
คุณคุณรสนาโตสิตระกูลเธอก็ไปร่วมงานนะกล่าวปราศัยด้วยแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เขียน เขียนคำเอ่อคำอวยพรลงในหนังสือด้วย ผมแซวคุณรสนาคือ
อืม
คุณรสนาเป็นสวด้วยกันเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเนี่ย ผมก็ผมแต่งงานลูกชายสองคนไง
ค่ะ
เอ่อปีนี้แต่งคนหนึ่งปีต่อมาก็แต่งอีกคนหนึ่งพอไปแจกการ์ดแต่งงานใน คนที่สองเนี่ย ผมก็บอก รถแต่งงานลูกนะขอเชิญนะนะวันที่เท่านั้นเท่านี้แล้วก็บอกปีหน้าเนี่ยจะส่งจะมาแจกการ์ดอีกใบที่เป็นการ์ดที่แต่งงานเอง
อา
อ้อ ๆ แต่งงานเองเลย
<chuckles> แต่งอีกรอบ <laughs>
คุณรสนาเธอเธอ ขวางตาทันทีเลยนะแต่แต่เธอก็ยิ้มยิ้มแล้วเธอก็พูดว่า
อืม
ถ้าพี่ประสาร แต่งงานนะตอนเช้ารดน้ำสังตอนเย็นก็จะรดน้ำศพมา
โอ้โฮแรง
โอ้โฮ แรงจัง
เออแรงจังเลยที่ว่าจำจนตายเลยล่ะ
<laughs> ไม่สนิทนี่พูดไม่ได้เลยนะ
อืม
ไม่ไม่
<chuckles>
ไม่ไม่สามารถจะลืมเลือนได้เลยนะ
<laughs>
ทีนี้มาพูดประเด็นนี้ประเด็นว่าเอ๊ะ คือสื่อเนี่ยไปลงกันเยอะนะครับนะ
ค่ะ
นี่วันนี้ก็มีคนส่งมาให้เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ของคุณด่
ใช
นัยเอกมหาสวัสดิ์คุณอมรรัตน์ เขาก็ บอกว่าเป็นเรื่องประหลาดที่คนคนละขั้วเคย นะฮะ อะไรล่ะราวีกันเต็มที่แล้วก็มาอยู่ด้วยกันมานั่งโต๊ะเดียวกันนั่งกับคุณอนันต์ปัญญารชุนคุณหงาคารวานสุริยไสยกตศิลาจตุพรพรหมพันธ์อะไรเงี้ยนะฮะ
มาเจอกันในงานนี้นะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ก็เลยมีแง่คิดอย่างนี้ครับ คือขัดแย้งกันมาสิบสี่ปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มันไม่มี จุดที่สามารถจะเป็นมิตรกันได้หรืออย่างไร
อืม
จะฆ่าแกงกันหรืออย่างไรจะ แค้นฝังหุ่นกันไปตลอดชีวิตหรืออย่างไร
ค่ะ
คุณคุณสุพัญญาสุพิญญากลางนรงค์เธอเขียนลงใน เฟซบุ๊ก นะถึงงานนี้แล้วเธอก็พูดได้ดี เธอบอกว่าความเป็นมนุษย์ ความมีมิตรภาพนั้นมันอยู่เหนือความเชื่อทางการเมือง
อืม
ในที่สุดจะเชื่อทางการเมืองอย่างไรก็แล้วแต่แต่ว่าความเป็นมนุษย์และความมีไมตรีจิตมิตรภาพนั้นเป็นสิ่งที่อยู่เหนือ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็ตรงกับที่คุณจตุพรเขาก็ให้สัมภาษณ์แล้วเขาก็
ค่ะ
เออมันเป็นมันเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าในที่สุดแล้วคนเราเนี่ยนะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนความเชื่อทางการเมืองต่างกัน แต่มันไม่ใช่ห้ำหั่นจนจนกระทั่งผีไม่เผาเงาไม่เหยียบอะไรอย่างนั้น
อืมค่ะ
นะฮะ มันสามารถที่จะ สามารถที่จะมีน้ำจิตน้ำใจเอื้ออาทรต่อกันได้เห็นต่างกันแต่ยังเป็นเพื่อนกันได้เห็นต่างกันแต่ยังเป็นมนุษย์ที่เคารพ
อืม
ในศักดิ์ศรีของกันและกันไม่จำเป็นที่จะต้องฆ่าแกงจนกระทั่งไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ร่วมโลกได้คือใครที่มีลักษณะเอาเป็นเอาตายในในเรื่องของมิตรภาพนั้นผมว่าเขาเขาใจร้ายนะเขาใจร้ายไม่ใช่ใจร้ายต่อเพื่อนแต่ว่าใจร้ายต่อตัวเองด้วยนะครับนะดังนั้นพระพุทธเจ้าสอนไว้นานแล้วว่าอภัยทานเป็นทานที่ยิ่งใหญ่ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่มีค่าก็เลยอยากจะเล่าสู่กันฟังครับ
อื มค่ะ ค่ะ พี่ประสานคะ คือไม่ใช่เฉพาะ เอ่อ รายการเจาะลึกทั่วไทย หรือว่าคุณสุพิญญานะ เมื่อเช้านี้ไปฟังรายการของคุณสนธิก็พูดถึงเรื่องนี้ค่ะ คุณสนธิลิ้มทองกุลก็พูดถึง
ครับ
ถึงกรณีคุณจตุพรด้วยก็พูดในลักษณะคล้ายๆกับที่ทางพี่ประสานพูดเหมือนกันนะคะอืม
อ๋ออ๋อคุณสนธิพูดว่าไงผมไม่ได้ฟัง
ก็ ก็เหมือน ก็เหมือนกันนะคะ บอกว่า อ้าว คือคนเรามันเห็นต่างทางการเมืองได้ แต่ความเป็นเพื่อนมิตรภาพอะมันยังคงอยู่
ครับ
คือก็บอก
อืม
ครับ
ถึงคุณจตุพรว่า เขามีวุฒิภาวะ ก็คือชื่นชมด้วยนะ ว่า เออ คุณ คุณจตุพรเนี่ยแกแยกแยะได้ถูกด้วยนะคะ ว่า
อ๋อ
คือมันไม่ใช่ว่าแบบพอเห็นการเมืองต่างแล้วจะต้องแบบกระโดดเข้ากัดกันหรือว่า <laughs> แกก็ใช้สำนวนอะไรของแกยิ่งกว่านี้นะคะ ลองไปฟังย้อนหลังได้พี่ว่าก็เป็นข้อคิดที่ดีค่ะอืม
ก็คิดดูว่าผมเนี่ยเข้าป่านะเข้าป่าห้าปีจะว่าไปแล้วก็ที่ มีมีอะไรมีสัญลักษณ์อยู่ที่หน้าผากว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะ
ค่ะ
แต่แล้วด้วยนโยบาย หกสิบหกทับสองสาม สมัยพลเอกเปรมกลับสู่เมืองโดยไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
อันนี้คือคือคือความเป็นมนุษย์ความเป็นไทยความเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยมันไม่สามารถฆ่าแกล้งกันได้หรอก
อืม
นะในที่สุดก็สามารถที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ตามปกติมิฉะนั้นแล้วถ้าอยากจะฆ่าแกล้งกันตายผมก็คงไม่มีที่อยู่ที่ยืนในในสังคมจนกระทั่งทุกวันนี้แหละ
ค่ะ อ่า นี่คือเรื่องราวที่อยากจะมานำมาพูดเล่าสู่กันฟัง เพราะเป็นประเด็นข่าวดังจริงๆ สำหรับงานวันเกิด วันคล้ายวันเกิดนะ
ขอขอแอบถามนิดนึงได้ไหมคะ คือคือดิฉันเนี่ยก็เป็นเอ่อติดตามคุณตู่จตุพรอยู่นะ ทั้งตอนที่แกขึ้นเวทีจนถึงตอนนี้ท่าทีแกก็ดูเบาลงอะนะ
ครับ
แล้วอยากทราบว่าในงานเนี่ยบรรยากาศเวลาคุณตู่จตุพรเนี่ยพูดคุยอะไรกับท่านอื่นๆเนี่ยเป็นยังไงคะ
ครับ บังเอิญผมนี่มันเป็นเป็นเป็นในงานเนี่ยผมจะเรงไงผมเดินทั่วไปเพราะว่ามีแขกร้อยกว่าคนก็ทักคนน้นทักคนนี้
อืม อ๋อค่ะ
ก็ ก็ทักคุณจตุพรก็ทักคนอื่นทักแบบเอ่อแบบไม่ได้นั่งคุยยืนคุยอะไรกันแต่ว่ามีอยู่จังหวะหนึ่งก็
ไม่ได้อยู่นานอ่าค่ะ
เอ่อเข้าไปนั่งด้วยแล้วก็แซวกันไปแซวกันมานะฮะ
อืม
คุณจตุพรเขาพูดยังไงเขาบอกว่าอะไรนะ สมัยก่อนมีสายเหี่ยวนะหมายถึง นะหมายถึง ทางทางในในกระบวนการเคลื่อนไหวเนี่ยมีสายเหี่ยวแล้วก็มีสายพิราบ
อื
สายเหี่ยวคือความรุนแรงสายพิราบคือสันติภาพ
ม อืม
นะแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวนี้มีสายเพนกวิน
อ๋อ
<laughs> เออเล่นมุก <laughs>
เขาบอกนะวันนี้มีสายเพนกวินเนี่ยสายเหี่ยวสายพิราบเดี๋ยวนี้มีอีกสายหนึ่งเขาเรียกสายเพนกวินอย่างนี้เป็นต้น
เอาคุณจตุพรพูดเองเลย อืม อื
ก็ก็แซวกันเฮฮาสนุกสนานกันไปอย่างนี้นะครับก็เลย
ม อ๋อค่ะค่ะก็เป็นบรรยากาศที่ดีเนาะคนไทยด้วยกันนะจะอะไรกันตั้งหนาเนาะ
ก็ก็เป็น ก็เป็น
อืม
อืม
สนุกสนานเป็นบรรยากาศสนุกสนานเฮฮากันอย่างอย่างอย่างที่นิดไม่ คนไปคิดมากก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานามากมายทฤษฎีสมคบคิดโตพวกนี้เนี่ยอะไรนะ หันหัวเรือกลับเข้ามาอีกแล้วอะไรต่างๆจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็วิเคราะห์กันไปที่จริงไม่มีอะไรเลยนะ
สลิ่มอะไรเงี้ย ค่ะ ค่ะ
เขาเขาก็ไปร่วมงานวันเกิด ของคนคนหนึ่งเท่านั้นเองก็ไม่มีอะไรครับ
ค่ะอา
อืมค่ะ
ก็เลย
มาถึง
เลยเลือกเอาเพลงเพลงหนึ่งชื่อว่าเพลงมิตรแห่งความดี
ค่ะ
คือ
อืม
คือเพลงนี้เป็นเพลงที่ไพเราะมากแล้วก็แต่งมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม มันสะท้อนถึงว่าเออถ้าคนเราเนี่ยมันเกิดมาเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ไม่ได้อยู่คนเดียวเรามีพ่อมีแม่ที่เกื้อหนุนเรามีครูอาจารย์เรามีเพื่อนมีมิตรเพราะฉะนั้น คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาเกื้อหนุนเรา
ค่ะ
ก็เลยเรียกว่ามิตรแห่งความดี เพลงนี้สมยศทัศนพันธ์นะซึ่งเป็นนักร้องรุ่นโบราณมากนะฮะรุ่นเดียวกับสุรพลสมบัติเจริญเนี่ยนะครับนะตอนนี้ก็ล่วงลับไปแล้ว เป็นคนที่แต่งทั้งคำร้องทั้งทำนองและเป็นเพลงที่ร้องง่ายนะครับ นะ ท่อนทั้งหมดนี่มีสี่ท่อนแล้วก็ทำนองเหมือนกันหมดทั้งสี่ท่อน มาจากการดัดแปลงจากเพลงไทยเดิมเพลงไทยเดิมเรียกว่าแขกออกเจ้านะครับ ก็ได้รับความนิยมสูงมากมันเป็นเพลงที่เน้นคุณธรรมน้ำมิตรนะครับ
ค่ะ
คนที่เล่าไว้เนี่ยนะชื่อนายแพทย์ทูลพิษอมาตยกุลคนนี้เป็นอาจารย์ที่นะมีความรู้ ด้านเพลงเนี่ยดีมากบอกว่าการบันทึกเสียงของวงดุริยางค์ทหารเรือช่วงหลังสงครามโลกตั้งแต่ปีสองสี่แปดเจ็ดเป็นต้นมาเนี่ยวงดนตรีสากลกองทัพเรือมีบทบาทในการบรรเลงเพลงให้ประชาชนฟัง และก็ออกอากาศที่สโมสรท่าเรือท่าช้างวังหลังและสวนอัมพร เป็นที่ชุมนุมของนักแต่งเพลงเช่นสมยศทัศนพันธ์พยงมุกดาเฉลิมแก้วสมัยสมศรีม่วงสอนเขียวนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังและบันทึกเสียงลงแผ่นแล้วทั้งสิ้นนี่เพลงมิตรแห่งความดีเนี่ยถูกนำมาบันทึกเสียงใหม่หลายครั้งแล้วก็มีนักร้องทั้งลูกทุ่งลูกกรุงเอามาร้องนะครับยอดรักสลักใจสุนารีราชสีมารวงทองทองลั่นทมเนี่ยนะล้วนแต่ได้ร้องเพลงนี้ทั้งนั้นนะครับแต่ต้นฉบับเนี่ยต้องถือว่าสมยศทัศนพันธ์นี่ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งซึ่งเป็นประวัติศาสตร์แล้วก็เพลงนี้ก็ถือเป็นเพลงอมตะอีกเพลงหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ก็ลองเปิดดูครับ
ค่ะ อา ค่ะไปฟังกันค่ะ
อา
น้ำใจแห่งมิตรอันควรอารีก็คือคนที่เขามีเมตตา รู้จักเกื้อกูลและอุดหนุนซึ่งกัน ดังว่า ต้องทำใจรักกันไว้ดีกว่าเมื่อเราเกิดมาถือว่าญาติเดียวกัน ขอเพียงอย่าหวังดวงใจอาธรรมมุ่งแต่ขอคำน้อมนำตกสัน หวังแข่งแย่งดี คอยเสียดสีมิได้มีใจมัน หากเขาดีแล้วควรดีเกื้อกันอย่ามัวเดียดฉันมิตรสัมพันธ์จะคลาย ทุกวันโลกนี้มันเป็นความจริงต้องต่างพึ่งพิงแล้วจึงสมหมาย ชายอยู่รำพัง จะ หวังได้ได้ดัง ใจกาย อุทาหรณ์นี้ที่ไม่ควรนายหากมีโชคร้าย แล้วยังได้พึ่งกัน ทุกคนเกิดแล้วยังมีวันตายต้องควรขนขวายหมายดี เท่านั้น แม้นสร้างกรรมช่วง กรรมจะตามสนองตัวหัวพาน หากทำดีผลบุญดีทวีมันกู้เกียรติงามเชิดชันทุกวันจะรื่นโรม
เพราะจังเลยอ่ะมิตรแห่งความดี
เอ อ
เนื้อหาดีร้องดี
ต้อง เออต้องต้องขอโทษสองสาวยุคใหม่ด้วยเพราะว่าเลือกเอาเพลงโบราณมากตั้งแต่ครั้งยังไม่เกิดมา
ดิฉันชอบมากค่ะอาจารย์
ชอบเหมือนกันค่ะคลาสสิกมาก
โอ้งั้นนะฮะเออ
ชอบมากนี่มีคุณผู้ฟังท่านเดิมอาทิตย์ที่แล้วมาทวงอีกแล้วนะคะอาจารย์คะ
<laughs> ผู้
ผู้ชนะ
อะไรนะ
ชนะสิบทิศ
สิบทิศ คุณณัฐพล
เขาว่าไงนะเขาอ๋อคนที่แล้วคนเดิมเลยเหรอฮะผู้ชนะสิบทิศใช่ไหม
ทวงว่าอยาก ใช่ คนเดิมคนเดิม บอกว่าอยากฟัง
แล้วเขาไม่ว่านะถ้าว่าเป็นเล่าเล่าซ้ำอ่ะเพราะว่ามัน
เราซ้ำได้
เขามาเคยเล่าเราเคยเล่าไปแล้วเขาจะไม่ว่าใช่ไหม
เราซ้ำอาจจะเป็นอีกมุมหนึ่ง
ไม่ว่าค่ะไม่ว่าเพราะ
ไม่ว่า
ฉายหนัง
ว่าดิฉันยังไม่เคยฟังเหมือนกัน
ปุ้ยก็ยังไม่ได้ฟัง
ฉายหนังซ้ำนี่ไม่ว่านะ
ไม่ว่าค่ะถ้ามีเสียงเรียกร้องจากท่านผู้ฟังนะคะ
เออ เออ เออเขาบอกเลยเลยว่าอยากฟังที่มาของเพลงผู้ชนะสิบทิศใช่ไหม
อ่า ใช่ ค่ะ
เออ
เอาละค่ะ
เออโอเค
อาจารย์ต้องขอบคุณมากๆเลยเวลาหมดพอดีค่ะอาจารย์คะเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกลับกันค่ะ
ขอบ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดี
โชคดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณประสานมฤคพิทักษ์นะคะ อดีตสมาชิกวุฒิสภานะคะ